อืม
อ่ะ
ไข้ละตาเอ๋ยน้ำมูกย้อยครับ อืมน้ำมูกน้ำหูน้ำน้ำตานี่ น้ำตาก็ย้อยน้ำมูกก็ย้อย เจ็บขาลุกบ่ได้เด้นี่
ขาดูอะไรเลยนี่ขาขาข้างน่ะ
ครับ แม่นบวมอยู่บ่ตา
มันไข่มันเอ่ยดิ มันไข่มันอยู่
ไข้ไข้บวมอยู่บ่
มองมองคอมันนี่
แม่น
มองคอนี่ผมว่า
ตา
ห่วยมันเหยียบไฟบ่
เปิดดูตา
ว่าบ่แม่นดอกว่ามันเจ็บ
เปิดเปิดบ่ได้บ่
มันเจ็บอยู่เทิง
เปิด ตัวนั้นจะออกเนาะ ตัวนี้จะออกเนาะก็สร้างบ่นั่น เอาออกขันหนึ่งบ่ตา
ออกข้างเดียว
เคยเห็นอยู่บ่แบบนี้ หืม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆว่าฉีดยาให้เท่าเยอะแต่หมอหมู
เคยเห็นแต่ก่อนมันเป็นงัวเฮามันอยู่ในป่าในดงตาพาหะนำโลกคือ เห็นบ่เหลือบหลายๆในปีนี้นะ
แม่น
ตัวดำๆนะเหลือบนี่มีหลายชนิดบักตัวใหญ่ๆก็มีตัวแบบน้อยแต่ปีกลายก็มีปีนี้เห็นหลายบักปีกหลายๆนะพาหะนำโรค ครับเชื้อไวรัสซุมนี้ ครับตัวนี้แหละเป็นพาหะนำโรค
ผมก็ผมก็ดังไฟให้มันอยู่
ทุกตัวมีโอกาสเป็นแต่ดีเห็นบ่แม่นโรคระบาดบ่แม่นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่สัตว์ บ่เนื้อเมือกย่ำเมือกซุ่มน้ำ
อันเอาคอไปเนี่ยมัน
สารคัดหลั่งต่างๆน้ำมูกน้ำตาซุ่มขี้ซุ่มเยี่ยวนี่ บ่บ่เฮ็ดให้ ติดต่อตัวอื่นครับแต่พาหะนำโรคก็คือซุ่มแมลงดูดเลือด ที่อยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละ ทุกตัวมีโอกาสเป็น
มื้อเช้ามันนอนหนีห่วย
ครับ
มันเพียงแม่ก็ฮ้องนะนมมันไข่
หลัก ครับ
ผม
อาการที่เห็นชัดๆหลักๆก็คือเจ็บขาขาบวม บางตัวนี่เก่งเบิดโตเด้ตาอาการหนักๆบางตัวนี่เก่งกล้ามเนื้อสั่นกระตุก ครับนี่ก็ไข้ได้นี่ไข้แห้งอยู่เด้นี่
ไข่เนี่ยก็สั่นมันลุกแล้วผมเอายามาให้กินขนมซื่อๆบ่กิน
ไข้ ไข้ ไข้สูงแล้วตาต้องดังไฟเพิ่นนำได้
ครับผมสิดังอยู่
วิธีทางธรรมชาติไล่แมลง เอาควันไฟไล่แมลงนำแต่ก็ อากาศมันครึ้มแบบนี้นะเดี๋ยวฝนตกนี่
อย่าว่าบ่ได้ออกจากของวันกับกับกับมื้อนี้แหละ
สร้างความอบอุ่นให้เพิ่นนำแหน่ ครับแต่ช่วงนี้มันเป็นหลายอย่างนี้แหละก็ก็นี่แหละก็โรค
มันมันสิเซาบ่จังซี่
เช้าครับก็โรคไข้สามมื้อไข้ขา ไข้ลงขาแต่ทุกตัวมีโอกาสเป็นเด้อตาเด้อ เพราะว่าแมลงดูดเลือดตามธรรมชาติเฮาก็บ่รู้ว่ามันกินตัวใดตัวใดได้รับเชื้อตัวใดอ่อนแอ ครับก็ดีอันหนึ่งว่าเป็นโรคระบาดก็คือ lumpy skin ซุม ปีสกินก็ไปไวเนี่ยครับแมลงดูดเลือดด้วยกัน lumpy skin ก็ดี เป็นเชื้อไวรัสคือกัน แต่ถ้าเป็นคือปากเท้าเปื่อยนี่ ติดกันแล้วนี่เป็นนำกันเบิดแล้วนี่ ซุมไวรัสปากเท้าเปื่อย แต่นี่เป็นไวรัสไข้ขาไข้สามมื้อครับ เป็นเชื้อไวรัสคือกัน
ลุกก็ลุกยาก มัน
เจ็บขาเหยเนาะ
เจ็บขาลุกสิ งอขาจังซี่เด้ห้วย
บ่ได้แล้วตาเพิ่นเจ็บขาเพิ่นก็ ขาตึงขาบวมเนาะ
มันเหยียบไฟบ่ว่า
บ่
คับมึงเล็บมันก็บ่เป็นหยังเลยมันคันเจ็บมันต้องเจ็บอีอีเล็บมัน
ครับ ตั้งไฟให้เด้อตาเด้อ
ครับ
โอเค
มัน
ครับเพิ่นกินยาได้บ่นี่
ว่าว่ากินยา
อย่าให้นอนเหยียดขาเด้อตากรณีนอนเหยียดขาอย่าเพิ่นท้องอืด ที่นอนท่านี่ท่าปกติอยู่นี่ คือท่าปกตินอนแต่อย่าให้นอนเหยียดขาเหยียดขาสี่ขาหน้าขาหลัง ครับนอนแบบแพแบบเหยียดขาอันนั้นท้องอืดมีโอกาสตายสูงเกิดจากอาการอืด แก๊สดันขึ้นดันขึ้น ดันกับบังลมหายใจบ่ออกกัน
นอนเต็งขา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 ข้างมันเจ็บนะขา
ครับ เพราะว่ามันจะมีแก๊สมี บางตัวจะมี อืดมีโบดร่วมมานำเกิดจากอาการ ดันแก๊สนี่แหละครับเพราะกระเพาะเพิ่นบ่ค่อยเคลื่อน สำคัญถ้าเป็นกระเพาะมักได้ซุมนี้
มื้อเช้านี่นอนอยู่พูดมื้อเช้านี่ลุกไปหาแม่
ครับอ่ะโอเคเด้อดังไฟให้ตา
ครับ
วิธีทางธรรมศาสตร์เท่านี้ล่ะ
ยังไฟอยู่หรอก
ครับสามความอบอุ่นให้เพิ่นนำไล่แมลงนำ
สิ